บทอาขยานบทหลัก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นิราศภูเขาทอง
มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้น โอสุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเรา ก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธา จะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บ เจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้ รังเร อยู่เอกา ถึงเกร็ดยาน บ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล่าว มวยงาม ตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนถอนไรจุก เหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้า จับขมเมา เหมือนชาวไทย โอสามันพันแปรไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัย นี่หรือจิต คิดหมาย มีหลายใจ ที่จิตใคร จะเป็นหนึ่ง อย่าพึงคิดถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถอย อร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา